ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผมทนายถาวรประทุมทอง ช่องถาวร Lawyer ก็จะมาพูดคุยกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสัญญาจ้างเหมาแรงงาน นะครับ ซึ่งสัญญาจ้างเหมาแรงงานนี้นะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งได้แก้ไขเพิ่มเติมใหม่เมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง ซึ่งกำหนด ให้ บุคคล ผู้รับเหมา ได้มอบหมาย จากผู้ประกอบการให้จัดหาคนงาน มาทำงานในโรงงานหรือ ในการผลิตหรือ ธุรกิจ ซึ่งจะเกิดประโยชน์ แก่ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมของผู้ประกอบการก็คือของ เจ้าของโรงงานนั่นเองนะครับ ทีนี้ลักษณะของงาน หลัก หนึ่งเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะครับตามกฎหมาย ทีนี้เกิดจากสภาพการจ้างนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามสภาพการจ้าง เก้าประการ หนึ่งนะครับสัญญาจ้าง สองคำสั่ง อันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้าง สามระเบียบปฏิบัติในการทำงาน สี่ ธรรมเนียมปฏิบัติ ห้าข้อบังคับในการทำงาน หกนะครับ ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่เกิดจากการยื่นข้อเรียกร้อง เจ็ด คำชี้ขาดของผู้ชี้ขาดของผู้พิพาทแรงงาน แปด นะครับ หลักศีลธรรมอันดีงามของประชาชน เก้า สภาพการจ้างงาน จะมีข้อยกเว้นอยู่สองประการนะครับในการประกอบกิจการ เกี่ยวกับ ประกอบกิจการทำความสะอาด เกี่ยวกับประกอบกิจการในด้านรักษาความปลอดภัย ซึ่งเนื่องจากผู้ประกอบกิจการหรือนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดานะครับก็เช่นในกในขในค นิติบุคคลก็เช่นห้างร้านบริษัทที่จดทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมาย การจ้างทำความสะอาดนะครับถือว่าเป็นการจ้างทำของ เช่นรับเหมา จ้างทำความสะอาดบ้าน เมื่อเสร็จ นะครับก็ถือว่างานสำเร็จแล้วถือว่าเป็นการจ้างทำของ ทีนี้การจ้างเหมาบริการเช่นจ้าง บริษัทรักษาความปลอดภัยไปรักษาทรัพย์สินตาม สถานที่ประกอบกิจการเช่นโรงงาน หรือ เฝ้าสถานที่ บริษัทห้างร้านเป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการจ้างเหมาแรงงานถือว่าเป็นการจ้างเหมาบริการนะครับจึงไม่อยู่ในเงื่อนไขของกฎหมาย นะครับ ทีนี้สำหรับ ผู้รับผิดชอบ นะครับของผู้รับเหมาชั้นต้นและผู้รับเหมาช่วงนะครับตามมาตรา สิบสอง ในกรณีที่นายจ้างเป็นผู้รับเหมาช่วงให้ผู้รับเหมาช่วงถัดขึ้นไปหากมีตลอดสายจนถึงผู้รับเหมาชั้นต้น ร่วมรับผิดชอบกับผู้รับเหมาช่วงซึ่งเป็นนายจ้าง ในค่าจ้างนะครับค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุดค่าล่วงเวลาในวันหยุดค่าชดเชย ค่าชดเชยพิเศษเงินสมทบเงินสะสม หรือเงินเพิ่ม วรรคสองให้ผู้รับเหมาชั้นต้นหรือผู้รับเหมาช่วงตามวรรคหนึ่งมีสิทธิ์ไล่เบี้ยเงินที่ได้จ่ายไปแล้วตามวรรคหนึ่งคือจากผู้รับเหมาช่วง ซึ่งเป็นนายจ้าง นะครับ ตามมาตรานี้นะครับผู้รับเหมา ชั้นต้น ผู้รับเหมา ช่วงเป็นอย่างไรนะครับผู้รับเหมาชั้นต้นก็หมายถึงว่าผู้ที่นำคนงาน มารับเหมาจากผู้รับเหมาช่วงก็คือ นายจ้างนะครับผู้ประกอบกิจการนั่นเอง ถ้าเกิดว่าผู้รับเหมาช่วงได้จ่ายเงินค่าชดเชย ค่าสวัสดิการอะไรต่างๆให้กับผู้รับเหมา ชั้นต้นไปแล้วแต่ไม่จ่ายให้ผู้รับจ้างของผู้รับเหมาชั้นต้น นะครับอันนี้ก็ผู้รับเหมาช่วงก็คือหรือฝ่ายนายจ้างก็สามารถที่จะไล่เบี้ยเงินส่วนนั้นคืนได้นะครับ ทีนี้นะครับ ตาม คำพิพากษาศาลฎีกา นะครับ ที่ สองสองสาม สองหก ถึงสองสองสี่ศูนย์สี่ทับสองห้าห้าห้านะครับ เมื่อโจทก์ทั้งเจ็ดสิบเก้าคน นะครับ ทำงาน รับจ้างเหมาแรงงานก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน ค่าครองชีพ ค่าอาหารค่ารถเงินโบนัสให้ถูกต้องตามที่จำเลย จัดให้แก่ลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรง นะครับ ถ้านายจ้างนะผู้ประกอบการนะครับจัดสวัสดิการต่างๆให้แก่ลูกจ้างของตนที่ ที่ลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงคือที่นายจ้างรับจ้างเองกับ ลูกจ้าง ผู้รับจ้างเหมาแรงงานนะครับ ก็มีสิทธิ์จะได้รับค่าจ้างค่าโบนัสสวัสดิการเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับ จากตัวอย่างและอุทาหรณ์ ปัจจุบันนี้คือกฎหมายกำหนดเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรม ในความเหลื่อมล้ำหรือว่าความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่าง ลูกจ้าง ที่มีสัญญาจ้างกับนายจ้างโดยตรงกับลูกจ้างผู้รับจ้างเหมาแรงงานก็ให้มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์สวัสดิการต่างๆค่ารถค่าอาหารเท่าเทียมกับ ลูกจ้างที่จ้างโดยตรงสำหรับ ลูกจ้างที่เป็น ผู้รับจ้างเหมาแรงงานนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม นะครับ คลิปนี้นะครับ ที่ผมทำขึ้นมานี้ก็คิดว่าเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือสำหรับผู้ที่ รับจ้างเหมาแรงงานไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับจากนายจ้างเราก็สามารถที่จะ เรียกร้องสิทธิและหน้าที่สวัสดิการต่างๆจากนายจ้างได้ เช่นเดียวกับลูกจ้างที่นายจ้างจ้าง มาโดยตรง นะครับหากท่านคิดว่า จะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมหรือว่าเป็นประโยชน์แก่นายจ้างและลูกจ้าง นะครับที่รับจ้างเหมาแรงงานก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามนะครับ ให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ อาจจะขอบคุณยิ่ง ขอสวัสดีครับ